ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแอดก็มีแนวทางที่ดีๆเนาะค่ะของปู่45หรืออาจารย์ต้นเศรษฐีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขประมูลเนาะค่ะซอง60,000ล่างเนาะค่ะปู่ก็ได้ส่งมาให้ด่วนๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้องที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะ ค่ะปู่ก็ได้ส่งมาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะงวดประจำวันที่1พฤศจิกายน65เนาะค่ะพี่น้องซองประมูล60,000ล่างอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้องค่ะเราก็เม็ดเดียวเน้นๆอีกเนาะค่ะปู่ให้มาเนาะค่ะพี่น้องค่ะก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้อง ก็บ่เว้าหลายย้ายห่างเนาะค่ะพี่น้องก็เข้าไปรับชมรับฟังเลยเนาะค่ะว่า ปู่45จะมีแนวทางเลขซองประมูลเด็ดๆตัวใดมาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะก็เข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะเนาะค่ะพี่น้องก็เข้ามารับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะว่า ปู่45หรืออาจารย์ต้นเศรษฐีเนาะค่ะพี่น้องจะมีแนวทางเนาะค่ะเลขซองประมูลเนาะค่ะ60,000เนาะค่ะล่างอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้องค่ะล่างอย่างเดียวแล้วก็ สายแลนเนาะค่ะสายแลนสายจวดเนาะค่ะก็อย่าพลาดเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับแนวทางเนาะค่ะ เลขซองประมูลที่พี่น้อง FC รอคอยกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะที่พี่น้อง FC รอคอยกันเนาะค่ะ มาแล้วเด้อค่ะมื้อนี้ค่ะ เลขซองประมูลล่างอย่างเดียวของปู่45หรืออาจารย์ต้นเศรษฐีเนาะค่ะพี่น้อง FC ทุกท่าน ที่รอคอยกันมา นานแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ปู่ก็ได้ให้เอามาฝากตอนพี่น้อง FC แล้วเด้อค่ะ แอดเขียนวันที่แป๊บหนึ่งเนาะค่ะเลขซองประมูลเนาะค่ะพี่น้อง เลขซอง ประมูลเนาะค่ะ ประมูล60,000เนาะค่ะ ค่ะ ล่างอย่างเดียวเนาะค่ะล่างค่ะ เลขซองประมูลเนาะค่ะ1พฤศจิกายนเนาะค่ะ65เนาะค่ะเลขซองประมูล60,000ล่างอย่างเดียวเนาะค่ะ ปู่45เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแอดเขียนวันที่ก่อนเนาะค่ะพี่น้องใจเย็นๆเนาะค่ะเดี๋ยวก็ได้ รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องก็เอาไปจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะเอาไปจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เลยเนาะค่ะ ซองประมูลเนาะค่ะที่พี่น้องรอคอยกันเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ล่างอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้อง วิ่งเนาะค่ะ วิ่ง ลูดเนาะค่ะ ล่างเด้อค่ะ เม็ดเดียวเน้นๆเลยเนาะค่ะพี่น้อง เม็ดเดียวเน้นๆเนาะค่ะที่พี่น้องรอคอยกันเนาะค่ะพี่น้องถาม กันว่า เลขซองประมูล60,000ของปู่45อาจารย์ต้นเศรษฐีมาหรือยังเนาะค่ะตอนนี้ก็มาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง มาแล้วเน้นๆเลยเนาะค่ะเม็ดเดียวเนาะค่ะ เม็ดเดียวหางเดียวแข็งๆเนาะค่ะ เม็ดเดียวหางเดียวแข็งๆเลยค่ะพี่น้องโอ้ย เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ค่ะก็มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่เนาะค่ะพี่น้อง เลขซองประมูลเนาะค่ะ เลขซองประมูลเนาะค่ะ1 พฤศจิกายน65เลขซองประมูล60,000ล่างเนาะค่ะพี่น้องปู่45อาจารย์ต้นเศรษฐีเนาะค่ะ วิ่งลูดเนาะค่ะพี่น้องวิ่งลูดล่างเนาะค่ะ4กับ3เนาะค่ะพี่น้อง เด่นที่3นะคะรองที่4เนาะค่ะพี่น้องหรือพี่น้อง มีตัวชอบตัวเด่นในใจของพี่น้องแล้วเนาะค่ะก็สามารถจับวินได้เนาะค่ะเอามาใส่จับใส่ได้เนาะค่ะ4กับ3นี่เนาะค่ะ ค่ะปูก็ได้ ให้เม็ดเดียวเนาะค่ะ38เนาะค่ะพี่น้องค่ะหรือพี่น้องบ่มักตัวที่ปูจับให้เนาะค่ะพี่น้องมีตัวมักในใจเนาะค่ะก็สามารถจับวินได้เด้อค่ะจับได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปูก็ให้แนวทางมาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะ งวดประจำวันที่1 พฤศจิกายนเนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปูก็ให้มาเป็นแนวทางหวยก็มีเขามีรุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนจะลงทุนก็วิเคราะห์เบิ่งดีๆเนาะค่ะใช้สติเนาะค่ะช่วงนี้เงินทองก็หายากเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ มักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้อง FC ค่ะ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องแนวทางเนาะค่ะหรือว่าไปจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้ผู้ละใบสองใบก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะเลขประมูลซอง60,000ล่างอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้องสายแลนสาย วิ่งสายลูดเนาะค่ะก็อย่าลืมเนาะค่ะอย่าพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ เลขซองประมูลเนาะค่ะ4กับ3เด้อค่ะพี่น้องกระเด็นที่3นี่แหละค่ะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ้งเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ้งเนาะค่ะแอดก็เอามานำเสนอฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะปู่ก็ให้มาเพื่อที่สิเป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอเลยค่ะ ค่ะ พี่น้อง FC ท่านใดเนาะค่ะที่เขามาแล้วหรือเขามาใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เนาะค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ค่ะก็ขอให้พี่น้อง FC เนาะค่ะทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะลำๆรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนเด้อค่ะพี่น้องค่ะก็แนวทางเนาะค่ะของปู่ก็ได้ส่งมาให้แบบด่วนๆเนาะค่ะเลขประมูลซอง60,000ล่างอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้องล่างอย่างเดียวเลยค่ะพี่น้องแล้วก็ให้เม็ดเดียวแข็งๆพร้อมเนาะค่ะ ค่ะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องสายวิ่งสายลูดก็อย่าพลาดเนาะค่ะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะก็ขอให้พี่น้องเนาะค่ะลำๆรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ